นี้จะพาไปดูเมนูต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟักนะคะ ไปดูเลยเลยค่ะ ไปดูเลยว่าเราใช้เครื่องปรุงอะไรมั่งนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูกันนะคะ วันนี้ก็จะมีฟักนะคะหนึ่งลูก แล้วก็เราจะมีนะคะ กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมู ซี่โครงหมูนะคะ ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็จะมีรากผักชีนะคะ รากผักชีแล้วก็รากใบตงโอต้นหนึ่งนะคะ รากผักชีสองต้น แล้วก็จะมีเม็ดพริกไทยดำครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใครชอบก็ใส่ได้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ คนอซุปก้อนนะคะสองก้อนเนาะ แล้วก็จะมีนะคะ ใบตั้งโอนะคะสามต้น ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ แต่ใส่แล้วมันจะหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมเจ็ดดอกนะคะ เห็ดหอมเจ็ดดอก เราก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ เมื่อแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มเห็ดหอมกันก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำน้ำซุปกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลย นี่เราจะมาต้มเห็ดหอมก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะให้เห็ดหอมไม่มีกลิ่นนะคะ เราจะเติมน้ำสักครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณสามมิลนะคะ เราจะต้มเห็ดหอมไปก่อนนะคะ ต้มเห็ดหอมเพื่อให้เพื่อเราจะเอาความหื่นของเห็ดหอมออกไปนะคะ เพราะว่าเห็ดหอมมันจะมีกลิ่นสาบของเห็ดหอมนะคะ นี่คือการเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับไปเราจะเอาเห็ดหอมลงไปต้มนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเอาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ต้มเห็ดหอมก่อน เดี๋ยวเราจะมาตักเห็ดหอมพักขึ้นไว้ก่อนนะคะ เราไปแช่น้ำอีกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งเตานะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปทั้งหมด ลิตรครึ่งนะคะ ลิตรครึ่งหลังจากนั้นเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ ต่อมาแล้วค่ะ เราก็จะมาตำรากผักชีกระเทียม แล้วก็เม็ดพริกไทยนะคะ เขาเรียกว่าสามเกลอกันนะคะ เพื่อจะให้ต้มจืดของเรานั้นหอมยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักพักไว้นะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่กระดูกหมูกันนะคะ กระดูกหมูตัวนี้นะคะเป็นซี่โครงหมูนะคะใครที่ชอบซี่โครงอ่อนก็เอาซี่โครงอ่อนได้นะคะ แล้วเราอย่าเพิ่งไปคนนะคะเดี๋ยวน้ำมันขุ่นนะเมื่อมันเกิดฟองนะคะเราก็จะมาตักฟองออกก่อนนะคะ ถ้าเกิดฟองเราก็จะมาซ้อนฟองตัวนี้ออกกันนะคะ เนี่ยค่ะฟองที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะมาซ้อนออกกัน เพื่อจะให้น้ำมันใสนะคะเพื่อจะให้น้ำมันใส ตอนนี้หม้อก็เดือดมากนะคะเราก็จะมาช้อนฟองออกนะคะ อย่าไปคนนะคะเมื่อน้ำมันเดือดเดือดแรงๆนะคะเราก็จะช้อนฟองออกเพื่อให้น้ำมันใสไม่ให้น้ำมันขุ่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่คนอร์ก้อนนะคะสองก้อน ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ซอสปรุงรสนะคะ สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นสามเกลอนะคะใส่ลงไปค่ะ พอ กระดูกหมูนะคะเราทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้กระดูกหมูเรา เปื่อยดีนะคะเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะคะเห็ดหอมที่เราทำไว้ใครชอบเห็ดหอมใส่ได้ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะเราไม่ต้องใส่ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะสูตรที่ความชอบเนาะแล้วเราก็ปรุงเครื่องนะคะ เครื่องเราก็ปรุงเรียบร้อยนะคะแต่รอให้ ให้กระดูกหมูนะคะเปื่อยก่อนแล้วเราค่อยเอาฟักใส่ลงไปนะคะ กลิ่นหอมเลยนะคะกลิ่นหอมมาก ปรุงรสตามใจชอบนะคะปรุงรสตามใจชอบ เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้กระดูกหมูเรา เปื่อยนุ่มน่ากินนะคะ น่าทาน ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ฟักกันนะคะ ฟักที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราใช้ฟักแก่นะคะ เราใช้ฟักแก่ เพราะว่าฟักก็จะสุกง่ายหน่อยนะคะ เราก็จะใส่ ลงไปช้า เราก็จะใส่ฟักลงไปเลยนะคะ เต็มหม้อเลยนะคะ แกงหม้อใหญ่นะคะ วันนี้ครอบครัวใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังเดือดนะคะ เราก็รอสักพักหนึ่งนะคะ พอเดือดแล้วมาชิมปรุงรสนะคะ เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบ รสชาติแบบไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว แต่ทำตามได้ง่ายๆนะคะ เราชิมเราชอบแบบไหน เราปรุงได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอเดือดนะคะ เรารอเดือดแล้วฟักก็เปื่อย ค่ะ ตอนนี้กระดูกหมูเราก็เปื่อยได้ที่นะคะ ฟักเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาโรยหน้าด้วยใบต้องโอนะคะ ใครใช้ผักชีก็ใช้ผักชีได้นะคะ แต่ที่บ้านพอดีปลูกใบต้องโอเยอะมากนะคะ ก็เลยใส่ใบต้องโอแทนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ต้มจืดฟักเรา มีกระดูกหมู มีเห็ดหอมนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับต้มจืดฟัก ใส่เห็ดหอมกระดูกหมู อร่อยอร่อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มจืดกระดูกหมู ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง การแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ